ใครอยู่ข้างนอกแล้วเตรียมถ่ายรูปหมู่แล้วเด้อ อาจารย์เหงื่อแตกแล้ว ไม่อยากจะให้แกจัดให้อะไรนะมิสเตอร์นั่นไปไหนละวิลเลียม
อาจารย์เดี๋ยวหนูเดินไม่คล่องนะ
ต้องโทรหาเขาใครมีเบอร์วิลเลียมโทรหาวิลเลียมหน่อย
วิลเลียมอยู่ไหนวิลเลียม
โทรหาวิลเลียมหน่อย
เยี่ยมหลบแล้ว
他要教每天 every day。
Every day you do like this.
No.
Don't turn back. Turn turn turn. เห็นไหมตัวอ้วนๆก็ทำได้ไม่มีปัญหาไหมดูเทคนิคเลย
哦，他的肚子太松了。
แต่ว่าท้องใหญ่ไปหน่อย
ต้องมีเสียงด้วย
เขาต่างประเทศอีกคนหนึ่งด้วย
วิลเลียมติดต่อหน้าวิลเลียมมาแล้ว
แกโดนซ้อมไปหนักเลย
ไม่ทำอย่างเงี้ยพลังมันจะไม่รวมไป
You
วิลเลียมครับ
กระดูกทุกครั้งนะต้องรวมพลังด้วยว่า
一天要做100下，要做最好的，每天这样做。
ทำท่านี้บ่อยๆ You every day do this.
它就会下去了。
It will take down.
它这个太松了，这个太松，说它会这样。做这个就 OK 了。
Okay.
再按呢？
บอกก้มดู
How you feel?
เยี่ยม
ยังเหลือนยังเหลือน。